ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າ ອາເຕີຍທີວີຈ້າ. ອາເຕີຍທີວີຈ້າคือใคร อาเต้ยทีวีจ้า ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกม นึกถึงช่องที่เล่นเกม อย่าลืมนึกถึงช่องอาเต้ยทีวีจ้า ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າ ອາເຕີຍທີວາ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າ ອາເຕີຍທີວີຈ້າ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ ຂ້ອຍກະຊິມາຫຼິ້ນເກມຟຣີຟາຍ. ຄລິບນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ ກະຊິເປັນຄລິບທີ 3 EP 3. ມາທ່ານຜູ້ຊົມ. ครับท่านผู้ชม เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ลืมปิดกล้อง เดี๋ยวปิดกล้องไว้ก่อน อายกล้องนะ ยังอัดอยู่ปะ อัดอยู่นะ ไม่รู้จะลงที่ไหนดีนะท่านผู้ชม ลงแถวโรงไฟฟ้าดีไหม เหลือคนกี่คนแล้ววะ 12 คน ลงแถวโรงไฟฟ้าดีกว่านะท่านผู้ชม
โอเค
ลงแถวไกลๆ คนหน่อย จะแบบมันจะค่อยแบบ เดี๋ยวไปตายก่อนคนอื่น อุ้ย ท่านผู้ชม มีคนลงมากับเราด้วยตัวหนึ่ง แพนกวินผมทำอะไรวะ อุ้ย อาเต้ยทีวีจ้า อุ้ย มีสองคนแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ <coughs> มันลงตรงข้างนู้นสองคนนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือไม่ไหว ไหวหรือไม่ไหวก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อุ้ย ได้ไอวอลแล้วว่ะ ลูกหนึ่ง อุ้ย เหมือนมันฆ่ากันไป ได้กระทะมา <coughs> ยังไม่เจอปืนเลยท่านผู้ชม อุ้ย เสียงมันวิ่งแถวนี้ อุ้ย ท่านผู้ชม เจอ แตกหนึ่งท่านผู้ชม ลงมาปุ๊บก็เดือดปั๊บเลย โอ้ กอซ่า อุ๊ย ตรงนั้นมีของด้วย ตอนนี้เราได้1คิวแล้วนะท่านผู้ชม มันต้องเอาเหรียญมาแลกนะท่านผู้ชม นี่ก็คือเกาะสอง อุ๊ย เห็น หัวแตก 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 อะไรวะนั่น ดูไม่ทัน ท่านผู้ชมเมืองต่อไปเราก็ไปที่โรงงานเลยนะ นี่เหมือนคนปะ ไม่ใช่นะท่านผู้ชม นี่มันคือกล่องอะไรวะ อุ้ยมันใช้ได้ด้วย อู้ มีมีด อู้มีแต่ของดีๆว่ะ โอ้ยไปเปลี่ยนปืนผิดอีกท่านผู้ชม เจอเห็ดเลเวล3คนเหลือ34แล้วว่ะ เอาเรื่อง เฮ้ย ไอ้นี่มันคืออะไรวะ มันเอาไปทำอะไรได้วะ มี2อันเลย มันเอาไปแลกของได้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้ ได้กระเป๋า2แล้ววะ ได้ของแต่ง กระทะผมก็เป็นสีม่วงนะท่านผู้ชม เจอเห็ดอีกแล้ว กินเห็ดครับ มาท่านผู้ชมเมืองต่อไปก็หอนาฬิกานะ หอนาฬิกาดูเหมือนจะเงียบเหงานะท่านผู้ชม ปกติมันจะมีคนตลอดนะ หอนาฬิกาเนี่ย เหมือนเกมมันตึงๆยังไงก็ไม่รู้ อุ๊ย ใครขับรถ คนขับรถมาท่านผู้ชม ไหนวะ อุ้ย อุ้ยเห็นแล้วท่านผู้ชม อุ้ยไม่โดน ไม่โดนว่ะ มันดันเข้ามาแล้วท่านผู้ชม ตึงหรอตึงหรอ ตื่นเต้นว่ะ ไปดีกว่าเดี๋ยวไม่รอด3 คิวแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เหลือ27คน
Okay.
ได้ยามาอีก1กล่อง อุ้ยลูกซองดำว่ะ เก็บลูกกระสุนลูกซองก่อนนะท่านผู้ชม ยา4กล่องก็น่าจะพอแล้วนะ ผมน่าจะไม่ได้ใช้ หมด น่าจะเจอคนแล้วตัวมันยิงตายก่อน อุ้ยมีโดรนด้วยวะ มาท่านผู้ชมเข้าพีคเลยดีกว่า เหลือ25คนแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ มือสั่นๆใจเต้นตึกๆอุ้ยข้างหน้ามีคนหนึ่งคน ไหนวะ ไหนวะ อุ้ย อยู่ข้างหน้า ไหนวะ ในโดรนบอกอยู่เมื่อกี้นี่ เสาไฟฟ้าปะ อุ้ยมันยิงกันอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม เราต้องไปเสือก ไหนวะ อุ้ย โอ้โหเข้าหัวเลยท่านผู้ชม เรียบร้อย4คิวมาตาฟักคิว แต่ว่ามันยิงใครวะเมื่อกี้นี่วิ เสียงปืนอยู่ข้างบน ไหนวะ อุ้ยเจอแล้ว อุ้ยมันแอบแล้วท่านผู้ชม มีตัวยิงมันอยู่ข้างบนด้วย มันแอบมันแอบ อุ้ย 2-3 ทาง อุ้ย อุ้ยแตกหนึ่ง อุ้ยมันเต้นกระย้อยกระย้อยเลยท่านผู้ชม ตึงอยู่นะตึงอยู่ เอ้าแล้วใครมาลอยยิงผมข้างล่างนี่ อุ้ยหลายทางเกินไปว่ะท่านผู้ชม หลบก่อนหลบก่อน โอ้เหลือ16คนเลยเหรอ5 คิวแล้วท่านผู้ชม เอ้า อุ้ยแตกอีกหนึ่ง ทำไมมันใช้ไม่ได้วะ มันใช้ยังไงวะ อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง ตัวนั้นมันอยู่ไหนวะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ อุ้ย วิ่งมาทำไมหรอจ๊ะ ตัวนั้นมันหายไปไหน เหมือนเสียงคนขับรถปะ เหมือนผมได้ยินเสียงรถนะท่านผู้ชม เสียงอะไรวะ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยเลยหัว เอ้ามันโดนใครยิงตายวะ ไหนวะ อุ้ยตัวนั้นอยู่ข้างล่างท่านผู้ชม เอ้า ยืนทำอะไรยืนทำอะไร โอ้โหกระสุนลูกซอง70 กว่านัดเลย ตัวนั้นมันยิงอยู่ข้างล่างไม่รู้มันไปไหนแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อุ้ย โดนหัวอยู่นะ มิดสุดท้าย มาหลอยกันแบบนี้เลยเหรอ 9 คิว มาตาฟักคิว ตึงอยู่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 9 คน ไม่รู้ว่าผมจะเซมหรือเปล่านะ โอ้โห ตอนนี้ก็บ่ายโมง 16แล้ว ยังไม่จบอีก เลยหัวว่ะ โอ้ย มันเต้นกระย้อยกระย้อยเข้าไปเลย อุ้ย ยังไงของมันวะนั่น แตกหนึ่ง สวยพี่สวย โอ้ ตอนนี้ 10 คิวแล้วนะท่านผู้ชม 10 คิว มาตาฟักคิว อุ้ย กล่องนี้มันคือกล่องอะไรวะ อุ้ย มีคนยิงกันอยู่ข้างล่าง ไหนวะ แตกหนึ่ง อุ้ย มันตั้งไอวอลด้วยว่ะท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย เอ้า
What? What the fuck?
ผมโดดไปใส่ระเบิดตัวเอง โอ้ จบแล้วท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย งง งง มาตาฟักงง ว่าจะโดดจุกออกยิงมัน โอ้ย โอ้โห บวก 74 ก็จบไปแล้วนะท่านผู้ชม ได้ 11 คิว ได้ที่ 7 โดดใส่ระเบิดตัวเองตาย โคตรโง่เลย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ คันเจ้าฮักข้อยแท้ก็อย่าลืมกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย